เออ
เอากราบนมัสการครับปู่ครับ
สาธุสาธุ
เอาครับผมเนาะ
ก็
อันนี้เป็น
จังใดก็ขอทักทาย FC มหาเฮงแน่เนาะจักนิดนึง
ครับ ครับ
ก็นั่นละ
เอา
ทักทายก็ FC ทั้งมหาเฮงเนี่ยครับจักนิดนึงปู่ก็ มื้อนี้ปู่ก็มีแนวทางมาให้คือเก่าล่ะ
ครับผม
แต่ว่าก็สิมีเรื่องมาแจ้งให้
ครับ
FC เนาะจักนิดนึงพร้อม
ครับ
นำก็ จังซั่นก็เอาคุยเรื่องแนวทางไปก่อนเนาะเรื่องค่อยว่ากันทีหลัง
อาจารย์มีอหยังก็พูดมาก่อนก็ได้ครับผมไม่เป็นไรครับผมพูดมาเลย
ครับ
อ่า
ปู่มีไอ้ เรื่องอยากสิฝากก็ว่ารัฐบาลไทยนี่
ครับ
ปู่ต้องการอยากให้คนที่แบบว่าศรัทธาปู่อีหลีนะอยากให้โทรมาหา
ครับผม
แต่ว่าสิให้เลขวิ่งไป
อ่า
ปู่มื้อนี้สิให้เลขวิ่งรัฐบาลไทยไปพร้อม
ครับผม
บน ล่างพร้อมเลยทั้งบนทั้งล่างเฉพาะเลขวิ่งนะ
อ๋อ เลขวิ่งแม่นๆเนาะปูเนาะ
เลขวิ่งแม่นๆรัฐบาลไทย
อ่า เพราะว่า
ที่ให้ไป
งวดที่แล้วปู่ก็ให้สามมา
ให้สามมา
ครับผม
สามก็มาทางบนเนาะ
ครับผม
สามก็เข้าข้างบน วันนี้ก็สิให้แนวทางไปก็คือแบบว่า
อ่า
ถ้าต้องการน้อยชุดจังใดก็ให้ติดต่อหาปู่โดยตรงเพราะว่า
อ่า
ช่วงนี้มันกำลังฮอตนะแต่ว่าปู่จะต้องเดี๋ยวก็จะออกไปปฏิบัติธรรมนี่มันสิบ่ได้เลข <laughs> เพราะว่าทางวัดป่าเพิ่นอันนี้นะเพิ่นสิปฏิบัติธรรม
โอ้ ครับผม
ก็นั่นล่ะก็ให้ญาติโยมนี่เฝ้าน้ำขึ้นให้รีบตักเลยช่วงนี้
โอ้ กำลังเข่า
กำลังเข้าดีกำลังแม่น
กำลังแม่น เล่าวก็เข่าตรงๆเนาะปูเนาะ
ลาวก็เข้าตรงๆมา
อ่า
ถ้าผู้ที่มักเลขแล่นเลขวิ่งนี่ซื้อขนมกินได้เลยดูเบิ่งจากผลงานซะก่อน
อ่าครับผม
จากผลงานก็ว่า มันก็ตัววิ่งนี่มันก็บ่ค่อยพลาดดอกมันเข้าทุกงวด
ครับ
ตัววิ่งนี่รับประกันให้ได้เลยญาติโยม
อ่า
มื้อนี้ก็สิวกมาหาหวยลาวเด้ปู่ก็บ่มีลีลาหยังหลายดอก
อ่าเอา แนวทางลาวพัฒนา
สำหรับแนวทาง วันศุกร์นี่เนาะวันที่6นี่วันศุกร์นี่
ครับผม
ก็แนวทางของ ลาวพัฒนาก็สิมีแนวทางมาฝากญาติโยมเดี๋ยวให้ทาง แอดมินเพิ่นจดไว้ให้เด้อ
ครับผม
สำหรับหลักสิบไอ้สองตัวบนนี่ก็จะมี0กับ4สกอนเนาะ
อืม
สำหรับสองตัวล่างก็สิมี2กับ8
โอ้บน0กับ4ล่าง2 กับ 8
0 กับ 4 2กับ8แล้วก็เดี๋ยวสิให้แนวทางทั้งบนและก็ล่างพร้อม
ล่างวิ่ง2กับวิ่ง8เนาะปูเนาะ
แมนวิ่ง2กับ8แต่สิจับคู่ให้พร้อม
ครับผม
บนเด้อ
ครับ
บนก็สิมี01
โอ้ถ้า0มาก็01
01 01แล้วก็02เดี๋ยวสิวงให้01 02 4
01 02
04
04
08แล้วก็09
04 08
แล้วก็09
09
ส่วนข้างล่างนี่ก็สิมีอัดไปที่52กับ82ซ้ำนี่แหละกลับตัวไว้นำ
52
52แล้วก็82
82
สำหรับไอ้เลขข้างบนนี่คันว่าบ่มัก0ก็จับ4ไปใส่เด้อไล่ไปตามนั่นล่ะ4ก็น่าสิฮู้เนาะ41
อ่า อืม
42 43 44 48 49นี่ละเอาหลักหน่วยตัวนี้ละ
อ๋อ ครับผม
แต่ว่าปูบ่จับให้ปูมักเลข0
ส่วนตัวปู
มักเลข 0อ้าววงไปที่01
โอ้
01
ครับ
แล้วก็04
อ่า
แล้วก็08แค่นี้แหละสามชุด
ครับ
ส่วนข้างล่างก็บ่ต้องไปวงดอกมีซ้ำนั่นล่ะ
อ่า
มี52กับ82ก็กลับตัวไปนำก็พอสำนานคันบ่มักที่จับให้นี่ก็เอา2หรือ8ก็ได้ไปจับคู่กับที่เลขเด่นของ
อื
ไอ้
ม
FC คนใดที่แบบว่าได้เลขมาแม่นๆก็จับประกบเอาเนาะ
ครับผม
จับประกบเอาจังซี่ล่ะ
โอ
ประกบเอาโลด้
อ่า
ประกบแบบนี้ก็บ่มีหยังซับซ้อนหลายสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนี่ก็
อ่า
สิให้ต่อเลยเด้อบาดนี้
ครับเดี๋ยวอาจารย์สำหรับล่างเนาะอาจารย์มักส่วนตัวตัวไหนก็วิ่งตัวไหนก็ครับ
วิ่งนี่มักข้างบนนี่0
ครับผม
ข้างล่างนี่มัก2
อ๋อส่วนตัวอาจารย์เด้อถ้าใครไม่ชอบก็
ส่วนตัวเด้อก็ว่าคันว่า
มันมี 2กับ 8
ญาติโยมบ่มักก็จับเอา8ก็ได้หรือข้างบนก็ไปจับเอา4ก็ได้คันบ่มัก 0
อ่า โอ้อย่าลืมไปกลับด้วยนะครับ
ไปกลับ
อืม
ก็ กลับไว้แน่มันก็บ่หลายโตดอก
บ่หลายดอก
บ่หลายโตก็คือแบบว่า
วันที่6ครับผม เรา
ลาวพัฒนา
วันที่6ครับครับ เอา FC กำลังติดตามอาจารย์
ก็
อ่า
จังใดก็ขอให้มันหมานเฮงๆปังๆอีกเด้อ
<laughs> อ่า อืม
ญาติโยมทั้งหลาย
เพราะว่าเลขวิ่งตามที่แอดมินดูเพราะว่าอาจารย์ให้มา เข้าทุกงวด
มันเข้าอยู่เลขวิ่งนี่มันบ่พลาดดอกเพราะว่าอยู่มันตัววิ่งนี่
อ่า ครับ
คันว่ามันบ่พลาดดอก
ครับ
จังซั่น
ก็ถือว่าแม่นเนาะ
ก็ถือว่าพอใช้ได้คืออันนี้คือผลงานคือแบบว่า
<laughs>
อยากฮู้ก็ว่าคือบ่เห็นคลิปมหาเฮงมาลงให้จังซั่นจังซี่ก็
อ่า
สามารถที่ว่าไปเบิ่งย้อนหลังก็ได้เด้อื
อ ม
ย้อนหลังได้
อ่า
ส่วนงวดที่บ่ได้ลงให้ก็คือไอ้ ปู่นี่ป่วย
ครับผมใช่
บ่สำบาย
ไม่สบาย
ก็เลยบ่ได้ลงให้ บ่ได้ลงให้
อ่า ก็เลยเอาตัวแนวทางมาพูดเนาะปูเนาะ
ก็เอาไอ้ที่ได้เว้ากับทางแอดมินของมหาเฮงนี่ก็ได้เว้าได้คุยกันอยู่
อ่า ครับผม แอดมิน
หลายเทื่ออยู่ ทีนี้ก็วกมาหารัฐบาลไทยเด้อบาด
ครับผม
รัฐบาลไทยงวดนี้คือข้างบนนี่วิ่งหาไปเลย
โอ้
วิ่งหา
อ่า
ข้างล่างวิ่ง2
รัฐบาลไทย
รัฐบาลไทยงวดวันที่16นี่
ส่งท้ายปีบ่ปู
นั่นละก็ข้างบนก็วิ่งไปที่เลข5ข้างล่างไปที่เลข2
บนวิ่งห้า
คันว่าอยากมีโชคมีลาภอันหมานก็โทรมาส่วนตัวเด้อผมสิสรุปให้น้อยเลขก็สิให้อยู่แต่ว่ามันอาจสิหลายคือจังซี่นะก็คือแบบว่าคือจังหวย
วิ่ง วิ่ง วิ่งห้า
ลาวพัฒนานี่คันว่ามันก็ต้องให้หลายนะคันว่าสิสรุปมาคันอยากได้เป็นส่วนโตนี่ก็ ติดต่อมาก็แล้วกัน
ล่างตัวไหนเนาะ ปูล่างตัวไหนครับ
ล่าง2วิ่ง 2
ล่างวิ่งสอง สำหรับรัฐบาลไทยเนาะ
รัฐบาลไทยตัวนี้ละ แต่ว่าผู้มั่นใจเด้อว่ารัฐบาลไทยงวดนี้ คือสิมีของขวัญส่งท้ายปีเก่าเด้อเพราะว่าหวยมันบ่ออกวันที่30มันไปออกวันที่2เด้อ
ครับ
ปีหน้าพุ่นละบาดนี้
โอ้
เพราะว่าเพิ่นประกาศมาแล้วว่าวันที่30ของทุกปีมันสิออกแม่นบ่ล่ะปีนี้
ครับผม
เพิ่นเลื่อนไปแล้วไปออกวันที่2
อ่า
<laughs> ก็ถือว่าเป็นส่งท้ายล่ะ
เออ อ๋อ
อ่า
อาจารย์
วันนี้ก็
รัฐบาลให้จับคู่ไว้ไปหรือว่าเอาไว้ คงสุดท้ายบอกด้วยว่าจังไหนครับ
คือรัฐบาลไทยนี่ก็ สิให้ จะให้อยู่แต่ว่ามันก็จะสิสรุปให้อีกทีนึงสำหรับคนที่แบบใจฮ้อนคืออยากได้ไวๆอิหยังประมาณนี้ก็คือ้
อ่าอ่า โอ
ให้ติดต่อมาโดยตรงนะ
โอ้ครับผม
คันว่ามัน
อืม
อยากได้ ไวๆก็
อ่า
ติดต่อมาโดยตรงเลยก็ให้มหาเฮงให้เบอร์เพิ่นไปโลด
ครับผม อ๋อครับผมเอา
เออ
ติดต่อแอดมินเข้ามาได้พี่น้องเด้อใครอยากคุยกับอาจารย์
เบิ่ง ก็คือบอกว่าก่อนสิติดต่อมาก็ให้เบิ่งวันศุกร์นี่ซะก่อน
อ่าอ่าอ่า
เออ <laughs> ต้องเบิ่งผลงานซะก่อน
<laughs> ไม่จริงๆอาจารย์งวดที่ผ่านมาอาจารย์ก็ให้ผมอยู่วิ่งสามตัวเดียว
เออก็นั่นล่ะก็ให้อยู่แต่ว่าก็คือโยมบ่ได้เอาไปลงเนาะมันก็ธรรมดา
อ่า อ่า ครับผม ไม่ได้เอาลงขอโทษจริงๆด้วยพี่น้องเนาะ
เออบ่เป็นหยัง
อ่า
พี่น้องแอดมินเพิ่นก็บ่ได้เห็นดอกเพราะว่าบ่ได้เอาลง
อ่า อ่า
บ่ได้เอาลง
แต่ว่าอาจารย์เพิ่นให้มาอยู่ได้พี่น้องเสียดายหลายเนาะ
เออก็นั่นล่ะ
เพราะว่าอาจารย์อยากจะให้ได้ยินเสียงอาจารย์พร้อมนะหน้าบาดอาจารย์ว่าเพิ่นบ่สบาย เนาะเพราะว่ามันมอแล้วมือสุดท้ายแล้วพี่น้อง
เออนั่นล่ะมัน มันบ่ค่อยสบายจะไอ้
เสียดาย อ่า
แล้วไอ้ จากนี้ไปก็ประมาณ10 19ถึง20 22หรือ23นี่จะต้องไปปฏิบัติธรรมแล้ว
โอ้
บ่ได้อยู่แล้ว
เอ้า อ่า แสดงว่าขาดการติดต่อตัวนี้อาจารย์
ปฏิบัติธรรมซะก่อน นะ
อ่ามอนี่คือขาดการติดต่อบ่ครับ
มันบ่ขาดการติดต่อดอกมันติดต่อได้อยู่แต่ว่ามัน ก็สิเป็นส่วนตัวจักหน่อยนึงน่ะคือสิออกมาเว้าจังซี่มันบ่ได้
บ่ เออเออเพราะ ครับผมครับผมอืม
เพราะว่ามันต้องไปแบบว่าเกรงใจครูบาอาจารย์เพิ่นนะ
อ่า ครับใช่ใช่ครับผมเนาะ
มันว่าสิมา
ไป ปฏิบัติ
โลงโจ้งมันบ่ได้เด้
<laughs> เออใช่ครับเข้าใจอยู่ครับ
<laughs> มัน เออนั่นล่ะ
อ่า อ่าเดี๋ยวกะจังใดกะ
อ่า
วันที่เท่าไหร่เนาะอาจารย์จะไป
อ่า แม่น
วันที่เท่าไหร่ก่อนครับ
วันที่19ถึง23นะ
อ๋อ
ตั้งแต่19ถึง23เลย
เอาก็หลังงวดนี้ออกไป
หลังงวดนี้ออกไป
โอ้เข้าใจครับผมบาดนี้
เออ เออก็นั่นล่ะ
<laughs> เอาจะ
ก็เว้าให้ญาติโยมว่าวันที่ 16นี่ค่อนข้างมั่นใจนะรัฐบาลไทยนี่ว่ามันต้องถูกอีกนะ
อืม อ่าครับผม โอ้
คิดเบิ่งแล้วไปเบิ่งมาแล้ว มันวิ่งเข้าตามสูตรนะ
ครับผม
มันวิ่งเลขมันวิ่งมาตามสูตรเลยมันบ่หนีไปไสเลย
อืม อ่า
ก็เลยมั่นใจนะ
เอารัฐบาลไทยอาจารย์เพิ่นให้วิ่งบนหาไว้เด้อพี่น้องเด้อสองวิ่งล่าง
เออเออ แม่น
เนาะ
เออ
ไว้ด้วย ฝากต้อนพ่อแม่
เออ
FC
แม่น
เนาะ ก็ สำหรับ ก็วันที่6นี่เบิ่งผลงานอีกรอบหนึ่งพี่น้องหลังจากวันที่4 63แตกตรงๆ อันนี้ก็
นั่นล่ะ
เนาะอาจารย์เนาะ
แม่น63ก็ให้เมื่อวานนี่หวยลาวพัฒนานี่เข้าตรงๆเลย
ครับผม โอ้เอาครับผมแคปหน้าจอครับผม
ลาวพัฒนาก็เข้าตรงๆ FC ก็เบิ่งเอาในคลิปย้อนหลังก็แล้วกัน
ใช่ครับผมลงให้อยู่ครับ
แม่น ก็ จังใดก็ FC ก็ซอยกดไลค์กดแชร์ให้ทาง ช่องมหาเฮงหรือว่าเจี๊ยบ
ครับผม
165ไปนำเด้อ
ก็ให้เจี๊ยบแก
เพื่อเพิ่นสิได้
พูดให้
ผู้เพิ่นแบบว่าผู้หาแนวทางให้ ต้องไปหาแนวทางมาให้กับ FC ทั้งหลายก็ ให้กดไลค์กดแชร์เพิ่นแหน่
ครับผม
จังซั่นก็อาตมาก็บ่มีหยังสิเว้าหลายดอกเนาะส่ำนี้ล่ะ
<laughs> ครับผมเอาครับ
ก็ให้ญาติโยมมันหมานเฮงๆปังๆวันศุกร์นี้จะได้เฮ
เอาอันนี้ก็คือตัวเลขแนวทางครับผมลาวปู่ขุนขันครับผมวันที่6เด้อพี่น้อง บนวิ่ง0ล่าง วิ่ง2กับ8บนวิ่ง0กับ4ครับจับคู่ให้ตัวที่วงกลมนั่นแหละพี่น้อง อย่าลืมไปกลับด้วยครับผม เอาแคปหน้าจอครับขอให้โชคๆวันหมานครับผม